พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณลิสา สแต็กโพ วิสคอนซิล สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ทำความสะอาดตู้เสื้อผ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 19 ดูเถิด เรากำลังกระทำสิ่งใหม่ งอกขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง คุณลิสา สแต็กโพเป็นพยานว่า
ดิฉันไม่ได้จัดตู้เสื้อผ้ามานานหลายปีแล้ว ตู้เสื้อผ้านี้จึงกลายเป็นเสมือนแคปซูลแห่งเวลา ที่สะสมสิ่งของจากช่วงชีวิตต่างๆของดิฉันเอาไว้ ที่นั่นมีชุดสูททำงานที่เคยใส่เมื่อครั้งยังทำงานมาหลายสิบปี สมัยที่ใส่ชุดเหล่านี้ ดิฉันรู้สึกเหมือนแต่งกายเพื่อความสำเร็จ ทุกชุดยังใส่ได้ แต่วันนี้ไม่มีโอกาสได้ใส่มันอีกแล้ว บนชั้นยังมีกระเป๋าเดินทางใบเล็กที่เจอรี สามีผู้ล่วงลับของดิฉันเคยใช้ในการเดินทางหลายครั้ง ดิฉันก็มีกระเป๋าเดินทางของตัวเอง แล้วทำไมดิฉันยังเก็บของเขาไว้ ดิฉันมีสิ่งของส่วนตัวอื่นๆอีกมาก ที่จะระลึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน ดิฉันเกษียณมาแล้ว 15 ปี และเกือบ 10 ปีแล้วที่เจอรีจากไป แต่ดิฉันยังคงเก็บสิ่งของต่างๆ ที่เป็นเสมือนเศษเสี้ยวของอดีตไว้มากมาย ดิฉันรู้ว่าถึงเวลาต้องเคลียร์ตู้เสื้อผ้า และเปิดพื้นที่เพื่อสิ่งใหม่ๆแล้ว พระคัมภีร์บอกเราว่า อย่าจดจำเรื่องราวในอดีต แม้การเก็บเสื้อผ้าหรือกระเป๋าที่ไม่ใช้แล้ว จะไม่ทำร้ายดิฉันโดยตรง แต่การเคลียร์ตู้เสื้อผ้ากลับทำให้ดิฉันสงสัยว่า ดิฉันได้เก็บความทรงจำและพฤติกรรมเก่าๆที่ฉุดรั้ง ไม่ให้ดิฉันก้าวไปสู่สิ่งใหม่ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้หรือเปล่า ดิฉันอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงช่วยดิฉันปล่อยวางอดีต และหันไปรับอนาคตที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าต้องปล่อยวางอะไร เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่มีความหวาดกลัวในสิ่งใหม่ที่จะเข้ามา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอทรงช่วยให้ข้าพระทั้งหลายยอมรับด้วยความมั่นใจ และด้วยใจขอบพระคุณสำหรับแผนการที่พระองค์ทรงมีให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ